นฤมิตไพรด์ จัดใหญ่แรลลี่รวมพล LGBTQIAN+ เฉลิมฉลองกฎหมายสมรสเท่าเทียม ธงไพรด์สีรุ้ง โบกสะบัดประกาศชัยชนะกระหึ่มกรุง หลังต่อสู้มายาวนานกว่า 20 ปี นฤมิตไพรด์ พร้อมคณะทำงานสมรสเท่าเทียมภาคประชาชน และพันธมิตรภาคประชาสังคม จัดกระหึ่มงานแรลลี่ทั่วกรุงเทพ ฉลองสมรสเท่าเทียม Celebration of Love ที่พร้อมสะบัดธงไพรด์สีรุ้ง ประกาศชัยชนะวันแห่งประวัติศาสตร์ของ LGBTQIAN+ ฉลองกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านฉลุย หลังวุฒิสภาลงมติเห็นชอบร่างพรบสมรสเท่าเทียม และรอมานานกว่า 20 ปี ให้การแต่งงานของทุกเพศได้รับการรับรองสิทธิตามกฎหมาย ในวันอังคารที่ 18 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา พร้อมเดินหน้าจัดจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกว่า 1,000 คู่ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในเดือนตุลาคม 2567 นี้ หลังรอการลงนามในราชกิจจานุเบกษา 120 วัน
ค่ะวันนี้ก็ถือว่า เราทำหน้าที่เสร็จแล้วเนาะหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่นี่แหละคู่รักต่างๆที่จะต้องสร้างครอบครัวเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าครอบครัวของพวกเราไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็มีความหมายแล้วก็เป็นความสำเร็จภาพรวมทั้งหมดวันนี้เราไปมาทั้งรัฐสภาสำหรับการโหวตสวสสก็มาแสดงความยินดีหลังจากนั้นก็ไปที่ทำเนียบได้รับการต้อนรับอย่างดีแล้ววันนี้ก็มาถึงเวทีลานประชาชนก็ถือว่า เป็นข่าวดีที่ไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศไทย ไม่ใช่แค่ประเทศแรกของ Southeast Asia แต่เราเชื่อว่าโลกกำลังจับตามองการเปลี่ยนแปลงของประเทศนี้อยู่ก็ถือว่าขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาด้วยกันถึงวันนี้ค่ะ
ย้อนถามถึงวินาทีที่ผลมันออกมาแล้วว่าทุกอย่างคือมัน success แล้ว วินาทีนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆนะนี่ต้องถามคนอื่นๆที่ต้องใช้แต่สำหรับเรา มันโล่งอ่ะมันเหมือนทำงานเสร็จแล้วในฐานะของคนทำงานมา10 ปีที่ทุกวันตื่นขึ้นมาเรานึกถึงเรื่องนี้ว่าจะทำยังไงให้สำเร็จก็ถือว่า มันโล่งมันรู้สึกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องตื่นขึ้นมาคิดเรื่องนี้มากเหมือนเดิมแล้ว <laughs> ไม่รู้จะคือมันอาจจะเป็นความแตกต่างจากคนอื่นที่รู้สึกแบบ celebration ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ทำหน้าที่สำเร็จก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจสำหรับนักเคลื่อนไหวทุกคนที่เดินทางมาถึงวันนี้ค่ะ
หายเหนื่อยไหมคะ
ยังเหนื่อยกันอีกนิดนึงเพราะว่ายังมีงานพรายตามจังหวัดต่างๆแต่ก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะเป็นของขวัญที่สำคัญให้กับพวกเราค่ะ
อา ค่ะในฐานะที่เราเป็นนักรณรงค์มาตลอดอะค่ะพี่ขออนุญาตถามนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนปีเนี้ยมันเป็นปีที่ประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเดือน
ถามนี้บ้างไหม เอาละ
Pride Month มากๆหลายๆจังหวัดสถานที่ใหญ่ๆหันมาให้ความสนใจแล้วก็จัดงาน
ค่ะ
อันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างอะคะ
เอ่อ เราเซอร์ไพรส์ว่าสังคมไทยเปิดกว้างขนาดนี้ ตอนทำงานช่วงแรก ๆ ก็รู้สึกว่า ออกมาแล้วยังไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะต้อนรับเราไหม แต่ว่าถึงวันนี้เนี่ยทุกจังหวัดทุกพื้นที่อะค่ะ เปิดพื้นที่ให้กับพวกเราจริง ๆ และจริงๆมันเป็นการส่งกำลังใจที่ไม่ใช่พวกเราอยู่กรุงเทพนะก็ดูสบายมากๆ แต่ว่าการเดินทางไปทุกจังหวัดอะมันหมายความว่าแบบน้องเกย์กระเทยทอมดี้แบบหัวเมือง หรือว่าทุกคนน่ะสามารถที่จะรู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้ มันส่งกำลังใจและทำให้คนที่แบบพ่อแม่ยังไม่ยอมรับก็อาจจะเปิดใจยอมรับเพิ่มขึ้นแล้วว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเราค่ะ
ค่ะสำหรับคู่เราล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากอะ
ดีใจมากๆครับ แล้วก็ความรู้สึกแรกที่เห็นว่าวันนี้ผ่านแล้วนะ คือได้แต่งแล้วโว้ย
คือจริงๆต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านเลยที่ช่วยขับเคลื่อนผลักดันมาตั้งแต่ 20 กว่าปีที่แล้วเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
คือมีบางคนที่รอแล้วยังไม่ได้ใช้กฎหมายฉบับนี้ วันนี้แหละครับถึงวันนี้แล้ว
อันนี้เราได้มีการวางแผนได้เลิกได้อะไรหรือยังคะเดือนไหนอะไรยังไง
อ๋อ
มีเลิกหรือยัง
ไม่เลิกครับมีแต่แต่ง <laughs> อ๋อเลิกแต่งใช่ไหมก็น่าจะประมาณปลายปีอะครับ
หมายถึงเลิกแต่เราได้มีการดูไว้คร่าวๆบ้างหรือยังเอ่ย
กฎหมายออกครับ
ก็คือเรามีการเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
เถียงกันทุกวันทะเลาะกันทุกวัน
<laughs>
<laughs> เรื่องงานแต่งเนี่ยครับแต่เตรียมไว้ อยากถือได้ว่ามันเป็นหมุดหมายที่สำคัญมันเป็น milestone ของชีวิตนะครับการแต่งงานการได้จดทะเบียนสมรสมันคือการสร้างครอบครัวที่มีกฎหมายมารองรับมันเป็น
ครับ
safety net ของครอบครัวของเราอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะกับความสำเร็จในวันนี้เนาะเราอยากจะบอกอะไรกับกลุ่มคนใดหรือใครบ้างไหมที่แบบว่าที่ช่วยกันทำให้วันนี้มันสำเร็จแล้ว
ก็อยากขอบคุณนะครับว่าวันนี้ทุกความรักเท่าเทียมกันแล้ว ในความรักไม่มีแพ้ไม่มีชนะ มีแต่ความเท่าเทียมกัน วันนี้แหละครับประวัติศาสตร์ของไทยได้จารึกไว้แล้วว่าความรักทุกความรักเท่าเทียมกันแล้วครับ
แล้วเราล่ะคะวันนี้เป็นไงบ้าง
ผมนะครับก็ดีใจวันนี้ก็ไปกับพี่ประดาวมา แล้วก็ให้กำลังใจกับ
อ่า
ภาคประชาชนทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้มันไม่ใช่ชัยชนะของกลุ่มคนหลายๆทางเพศ มันคือสิ่งที่ทุกๆคนสามารถร่วมยินดีได้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศชายก็ตาม เพศหญิงก็ตาม หรือว่าคุณ gender ไหนก็ตาม อาชีพไหนก็ตาม ทุกคนสามารถที่จะร่วมแสดงความยินดีได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าตอนนี้ ภาครัฐแล้วก็ตัวแทนของประชาชนตอนนี้เขากำลังมองเห็นกลุ่มคนอื่นๆที่กำลังถูกทอดทิ้งอยู่อะไรครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของ gender มันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำงานร่วมอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sex worker เองก็ตาม หรืออีกหลาย ๆ ประเด็นก็ตาม ที่เราเห็นว่า ตอนนี้เป็นนิมิตหมายอันดีมาก ๆ ที่เราจะก้าวเข้าไปอีกขั้นหนึ่งของความเจริญ ทางแบบ ทางของมนุษยธรรมต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ดีใจแทนทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมยินดีด้วย จากนี้ไปก็จะมีเส้นทางอีกยาวไกล เราก็จะร่วมฉลองกันกับทุกๆความสำเร็จต่อไปครับ
สุดท้ายมีอะไรอยากฝากหรืออยากบอกกับรัฐบาลหรือคนในสังคมยังไงไหมคะ
ค่ะจริงๆตัวสมรสเท่าเทียมก็อาจจะรอหลังจากประกาศราชกิจจา 120 วันเนาะแล้วเราก็คิดว่าเราคงร่วมมือเพื่อที่จะจัดงานแบบเขาเรียกว่า mass queer wedding ใหญ่ๆ อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่า ไม่ได้อยากจะคิดว่าใครเป็นคู่แรก แต่เราว่า ทั้งหมดที่มาร่วมจดทะเบียนวันแรกด้วยกันน่ะถือว่าเป็นก้าวแรกของประวัติศาสตร์ร่วมกันไหมก็ให้ติดตามค่ะ แล้วก็ส่งกำลังใจสำหรับประเด็น sex work แล้วก็ รับรองเพศสภาพด้วยค่ะ